มาค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดแน่สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมากะในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้องผ่านมาแล้วคืนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องก็สิบ่จากับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็ขอสวัสดีสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คนสกอนนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรได้มีการออกมาเผยความในใจนะคะได้มีการออกมาโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้หลังจากที่ได้ไปบ้านอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับนางเอกหมิวทุกครั้งนะคะเวลาที่ได้ไปบ้านอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็สิมักแบบออกมาเว้าความในใจออกมาเผยความรู้สึกหลังจากที่ได้ไปบ้านอุ๋งอิ๋งสำหรับรอบอ่าก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องก่อนในวันที่ ยี่สิบสี่อ่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะกับคณะมุนอุบีบันเทิงศิลป์สำหรับก่อนหน้านี้ทางด้านนางเอกหมิวก็ได้มีการไปอ่าร่วมนะคะในอ่าคอนเสิร์ตนะคะมุนอุบีบันเทิงศิลป์อยู่ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นกะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวออกมาเว้าฮอดเว้าถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอกเลยนะคะว่าแทบช็อกค่ะพี่น้อง นะคะสำหรับผู้ติดตามพุ่งขึ้นเยอะมาก นะคะผู้ติดตามพุ่งขึ้นแบบพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ นะคะถือว่าปังจริงๆนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นพากันบอกว่าใครก็ตามนะคะที่ได้ไปบ้านอุ๋งอิ๋งคนนั้นจะปังนะคะแล้วไม่ใช่ปังคนเดียวปังทุกคนค่ะพี่น้องสำหรับนางเอกหมิวผู้ติดตามกับพุ่งแล้วก็เวลาไลฟ์สด นะคะคนดูเยอะมาก นะคะทางด้านใครอีกแน่ละคะพี่น้อง ทางด้านอ่าโอ้ยอีกหลายคนนะอีกหลายคนมากๆนะคะทุกคนแบบมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมียอดอ่าเบิ่งหลายจังซี่แหมนะคะคือว่า กับกับจากบ้านอุ๋งอิ๋งนี่ดีทุกคนนะคะแบบผู้ติดตามเยอะจังซี่แหมก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็สำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะพี่น้องวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรก็ได้มีการไปร่วมคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับทางด้านนางเอกหมิวก็ได้มีการออกมาเฮ็ดคลิปเปิดความในใจนะคะเว้าฮอดทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่ไปบ้านน้องรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะนี่แหละเพิ่นก็ได้มีการเฮ็ดคลิปออกมาค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกประมาณว่า สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอ้ยขนลุกเลยนะคะทั้งขนลุกทั้งแบบเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ปลื้มนะคะเพิ่นมาเทิงฟังอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเทิงยิ้มเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นการที่เฮาได้ฟัง คนหนึ่งร้องเพลงแล้วเฮาก็ยิ้มแล้วเฮาก็คล้อยตาม นั่นหมายความว่าเราภูมิใจ และเฮาก็ปลื้มใจ นะคะในเสียงของอุ๋งอิ๋งในเสียงของเด็กคนนี้จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง นี่ล่ะนางเอกหมิวบอกว่าอยู่ดีๆหมิวกะ ยิ้มรู้สึกแบบปลื้มรู้สึกแบบภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋ง นะคะนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งน้องร้องเพลงถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะมากๆแล้วอุ๋งอิ๋งน้องไม่ธรรมดา พะนะพี่น้องตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานะคะตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องนี่ล่ะได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตลอดระยะเวลาสองปีค่ะพี่น้องนางเอกหมิวบอกว่าโอ๊ยอุ๋งอิ๋ง ทำได้ขนาดนี้ร้องได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา นะคะไม่ธรรมดา นะคะ บ่ว่าสิเป็นแบบว่าน้องน้องน้องรู้จัก เอ่อคำลงลงต้องลงจั่งใดคำนี้จั่งซี้แหมขึ้นต้องขึ้นจั่งใดน้องแบบ เรียนรู้เร็วมากนางเอกหมิวว่าจั่งซี้ล่ะโอ้อุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดาแล้วก็ล่าสุดค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์ฮอดโพสต์ถึง อ่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าวิ่งจับตูดวิ่งจับมือน้อยๆคำพูดของน้องทุก อี พี ร้องเพลงคูหลาแน่นะคะถามเอ่ยตลอดนอนไซ take care พี่ๆที่มาหาทุกคนสาวน้อยพี่จะคอยมองหนูเติบโตทุกๆก้าวเป็นที่รักของพี่หมิวและของ เอฟ ซี ไปนานๆนะเต้าอุ๋งอิ๋งของพี่ยักษ์พันนะพี่น้องเป็นจังได เอาเดี๋ยวจะเอาพี่น้องฟังอีกที่หนึ่ง เพิ่นบอกว่า วิ่งจับตูดวิ่งจับมือน้อยๆคำพูดของน้องทุก อี พี ร้องเพลงคูหลาแน่ถามเอ่ยตลอดนอนใจ take care พี่ๆที่มาหาทุกคนสาวน้อยที่คอยมองอ่าพี่จะคอยมองหนูเติบโตทุกๆก้าว เป็นที่รักของพี่หมิวและของ เอฟ ซี ไปนานๆนะเต้าอุ๋งอิ๋งของพี่ยักษ์พันนะพี่น้องเป็นจังใดกับโพสต์โพสต์นี้ของอ่าทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะในช่องอ่า ช่อง YouTube ของเพิ่นหมิวรัชฎาพรลำเพลิน Official นี่ล่ะนี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพอได้เห็นก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆสำหรับผู้นี้ก็บอกว่าเฮงๆปังๆจ้านะคะพี่น้องน่ารักรอวันที่พี่หมิวเฉิดฉายเหมือนน้องออนะ นะคะมี เอฟ ซี ทั้งรักทั้งหลงเยอะๆเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะผู้นี้ก็บอกว่าสุดยอดมากที่สุดนะคะผู้นี้บอกว่าดังๆไปพร้อมๆกันนะคะ ผู้นี้บอกว่าสวยแพ็คคู่นะคะเอากันนี่นะคะพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวที่เพิ่นได้มีการโพสต์ฮอดโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งหลายครั้งมากๆนะคะแล้วจากการที่เราพากันติดตามท่านนางเอกหมิวมาถือว่าเป็นคนหนึ่งล่ะนะคะที่ในเรื่องของทัศนคตินะคะหลายคนมองว่าเพิ่นเพิ่นคิดบวก ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตามเพิ่นคิดบวกอยู่เสมอค่ะพี่น้องสมแล้วล่ะที่เป็นศูนย์หน้าของลำเพลินโชว์ นะคะสุดยอดจริงๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพร นะคะเพิ่นเพิ่นแบบโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งนี่บ่อยอยู่เดะนะคะแล้วแต่ละเที่ยที่เพิ่นได้บอกถึงอุ๋งอิ๋งนี่ก็มีแต่แบบ เฮาเฮาอ่าเฮาก็ได้เห็นเลยนะคะว่าเพิ่นฮักแล้วก็เอ็นดูอีหล่าอุ๋งอิ๋งคักส่ำใดจั่งซี้แหม นะคะก็ถือว่าสุดยอดก็ขอให้นี่ล่ะปังปังปังไปนำกันวันเถาะนะคะสำหรับพี่กับน้องเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับการแสดงแบบนี้หลายคนบอกว่าสิได้เห็นอ่าอีกง่ายบ่อีกนานไหมนะคะที่จะแบบมีแบบนี้อีกครั้งจั่งซี้แหมนะคะคันสิเว้าไปแล้วนี่ถามว่ามีโอกาสที่จะมาทำการแสดงลักษณะแบบนี้อีกไหมมีโอกาสค่ะพี่น้องมีโอกาสมีถ้าถามว่ามีโอกาสอยู่ไหมมีโอกาสอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าน้องว่างบ่แต่ว่าจากที่ได้เบิ่งคิวงานของอุ๋งอิ๋งในช่วงนี้ค่ะพี่น้อง เหมือนจะไม่ว่าง นะคะเพราะว่าหลังจากที่อ่า ปิดฤดูกาลนะเอานับไปตั้งแต่มื้อนี้ค่ะพี่น้องว่ากันว่ามีมีการซ้อมนะคะมีการซ้อมปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดก็สิเป็นปิดฤดูกาลนะคะแล้วก็ต่อไปหลังจากยี่สิบแปดปิดฤดูกาลไปนี่ก็สิเป็น คือว่ามีแต่งานนะอาจจะเป็นหนังคายอ้อแล้วส่วนมากก็สิเป็นเกี่ยวกับหนังคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะยิ่งแบบใกล้สิสายแบบนี้นี่อุ๋งอิ๋งน้องอาจสิแบบต้องไปอ่าออกงานดูจักหน่อยในช่วงอ่าหลังจากปิดฤดูกาลจั่งซี้แหมคือว่างานของอุ๋งอิ๋งนี่เยอะมาก เนาะพี่น้องเนาะนะคะคันถามว่าโอกาสมีบ่ก็มีแต่ว่ายากค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับผู้ใดที่ว่ารอเบิ่งรอจับตาสำหรับคณะมุนุยปุ้ยอ่าก็มารอเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะว่าอ่าจะจะมีอีกครั้งในวันไหนก็ต้องรอชี้แจงวันเถาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ